ผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นช่องสุดท้ายที่มารีวิว unbox แกะกล่องรองเท้าคู่นี้กันนะครับ ไปดู สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ เรียกได้ว่าปกติ อี พี หนึ่งนะ ผมจะตั้งชื่อช่วงว่า อี พี หนึ่ง แกะกล่องเล่าเรื่องใช่ไหมครับ อันนี้เป็นคลิปพิเศษแล้วกัน อี พี หนึ่ง แกะกล่องตลาดวาย ตลาดวายเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าไอ้รองเท้าที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะ หลายๆท่านก็คงเห็นชื่อคลิปเห็นปกแล้วล่ะ มันเปิดตัวตั้งแต่ต้นปีอะมกรากุมภาเมื่อต้นปีอะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดือน สิบเอ็ด เข้าไปแล้ว ผ่านมาประมาณ สิบ เดือนเกือบปีแล้วนะครับ ก็เพิ่งได้เอามาแกะกล่องเล่าให้ฟังนะ ก็มีมีเหตุผลแหละนะ มีเหตุผล แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเผื่อท่านใดที่ยังหารุ่นนี้อยู่ ก็มารับชมกันแล้วกันนะครับ นั่นก็คือ Asics Gel Nimbus ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ อยู่ในกล่องนี้แหละ อ่ะ เปิดเข้าไปเลยนะครับ บอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วกันนะครับ ก็ราคาจะติดอยู่ตรงนี้เนาะ มีไซส์ชาอ่ามีป้ายไซส์นะครับ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนแล้วก็ราคาระบุไว้ หกพันห้าร้อย บาท แต่ว่านะตอนนี้ในช็อป Asics ก็มีส่วนลดแล้วล่ะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่สีนะ ถ้าเป็นสีที่ออกมาก่อนนี้ครับ ก็ลดราคาลงมาแล้ว หาได้น่าจะสักประมาณ สี่พัน กว่าๆหรือว่าไม่เกิน ห้าพัน นะ พูดง่ายๆประมาณนี้ เอาล่ะครับ มาเล่าให้ฟังกันหน่อยละกัน เนาะ ใครที่ดูแล้วก็ดูอีกก็ได้นะ ในสไตล์ผมนะครับ นี่แหละครับ มาละ Asics Gel Nimbus ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าเทคโนโลยีต่างๆของเจ้ารองเท้าคู่นี้มีอะไรกันบ้างนะครับไป ก่อนที่จะเข้าไปถึงรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคนะครับ ก็ เท้าความนิดนึงเป็นคนชอบเท้าความนะครับ ใครติดตามผมก็จะรู้ว่าว่าชอบพูดไปเรื่อยก่อนนะนะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดนะครับ ก็ต้องบอกกันเลยว่าผมเป็นแฟน Asics คนหนึ่งเลยนะ โดยเฉพาะ Nimbus นะครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มวิ่งมา ระยะหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ รายการแรกรายการแรกที่ไปลงลงแข่งลงวิ่งนะครับ ลงวิ่งรายการเนี่ยก็เมื่อสักประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ รองเท้าคู่แรกที่ผมเลือกเอาไปวิ่งลงงาน ห้า กิโลนะงานนั้นนะครับที่ งาน King College นะครับ งานโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยนั่นเองนะครับ คู่นั้นก็จะเป็น Asics Gel Nimbus ยี่สิบอ่านะตั้งแต่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตามมาเรื่อยๆแหละครับ ใช้ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้ใช้ ใช้ ยี่สิบสอง แล้วก็มา ยี่สิบสี่ คือเว้นอะเว้นปีปีต่อปีเนาะยี่สิบ พูดง่ายว่าซื้อแต่เลขคู่อะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ เมียเนี่ยแหละที่ใช้รุ่นเลขคี่คู่แรกนะครับ ยี่สิบห้า เพราะว่า มันเปลี่ยนโฉมไปจริงๆนะครับ มันนี้เป็นรุ่นแรกเลยของ Asics Nimbus นะครับที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ไปจากเดิมนะครับ เมื่อก่อน Nimbus เนี่ยจะออกแนวแบบรองเท้าวิ่งจ๋าเลย ออกแนวเหมือนผมชอบเรียกเขาว่ารองเท้าแบบครูพละเออครูพละที่แบบสอนวอลเล่สอนบาสอะ feel นั้นนะ แต่พอมาเป็น Nimbus ยี่สิบห้า นี่คือแบบเห็นตั้งแต่ครั้งแรกนี่แบบโอ้โหต้องโดนให้ได้นะ ต้องโดนให้ได้คือเปลี่ยนภาพลักษณ์ไปหมดเลยอย่างที่เห็นเนาะหลายๆท่านก็คงทราบแล้วล่ะ แต่ที่บอกว่าต้องโดนให้ได้เนี่ยก็ยังไม่โดนสักทีนะครับ มาเกือบปีแล้ว จนถึงเวลานี้ได้เวลาแล้วครับ ไปเล่าให้ฟังกันเลยนะครับ เริ่มจากตัว upper นะครับ upper ของ Nimbus ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็น Engineer Mesh ผมจับดูอ่ะก็คือมันเป็นวัสดุที่หนานะ เออ รู้สึกหนา รู้สึกหนาแต่ว่านุ่มมืองงไหม คือมีความหนาครับ หนาแต่นุ่มมือนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งก่อน ยังไม่เคยลองวิ่งจริงจังเลยนะ ผ่านมาเกือบปีแล้วไม่เคยลองใช้จริงจังเลยก็คือ แค่ลองแบบยืมของเพื่อนสวม เดินเล่นวิ่งแค่ประมาณสักสองโลอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ก็ดีตรงที่มันความรู้สึกผมมารู้สึกว่ามันหนานะ upper แต่ว่ามันกลับระบายอากาศได้ดี ยังไม่เคยลองวิ่งยาวๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูเหมือนทึบนะ แต่วิ่งวันนั้นก็เออระบายอากาศได้ดีทีเดียวนะครับ ตัวเชือกรองเท้าก็จะเป็นแบบบางแบนเนาะแบบบางบางแบนๆแล้วก็รูร้อยเชือกเนี่ยมันจะออกแบบมาเป็นเหมือนแบบห่วงห่วงอะครับ เป็นห่วงห่วงคล้องเนาะเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดู ซึ่งก็เออรูดดีเหมือนกันเนาะเวลาเราร้อยเชือกแล้วรูดเนี่ยมันปรึ๊บเข้ามาเลยเนาะมันปรึ๊ดเดียวอะคล้ายๆเมื่อก่อนที่ผมรีวิวตัว On Cloud Monster ไปอะ feel นั้นเลยคล้ายๆนะครับที่แบบเราร้อยร้อยไว้ใช่ไหมแล้วดึงปึ๊ดมันรวบปุ๊บเลยเอออันนี้ชอบนะ โอเค ลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าจะเป็นแบบถักนะ เป็นผ้าถัก knit ที่แบบมีความยืดหยุ่นได้นะครับ มีความยืดหยุ่นได้ แล้วก็บริเวณตรงปลายลิ้นรองเท้าอะครับ ก็จะมีเป็นตัวอ่าบุฟองน้ำไม่ได้ฟองน้ำนะครับ มันแต่ว่ามันเหมือนเป็นเย็บเย็บเป็นถักที่แบบหนาๆ เป็นเหมือนสเปนเด็กหนาๆหน่อยนะครับ ก็คือน่าจะช่วย support ได้ดีเลย แล้วก็ลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะถูกติดนะครับ เป็นการยึดติดกับเจ้าตัว upper ด้วยตัวรองเท้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาลิ้นโคลงเคลงแน่นอน แล้วก็เพิ่มความกระชับด้วยนะครับ ในใต้ลิ้นเนี่ยมีกิมมิคเล็กๆนะ เขาเขียนว่า twenty-five years of premium comfort อ่าเป็นไง คือมันเปิดตัวตั้งแต่ครั้งแรกคือปี เก้าสิบเก้าอะครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็ตอนนั้นผมอายุเท่าไหร่ สิบสี่ สิบห้า เนาะ ก็เนี่ย ยี่สิบห้า ปีมาแล้วนะครับ ของความนุ่มแบบพรีเมียมนั่นเอง เออ เป็นกิมมิคของเขานั่นเองนะครับ ถัดมาที่บริเวณ heel counter นะครับ หนา ขึ้นเป็นโครงแข็งเลยนะครับถ้าจากภายนอกเนี่ยก็จะแบบเป็นโครงแข็งๆนะครับหุ้มโอบกระชับส้นเท้าข้อเท้าเราดีมากภายในก็จะบุฟองน้ำหนาเลยครับที่สำคัญคือวัสดุเนี่ยผมชอบอ่ะมันจะเป็นผ้าแบบซิลๆเลย ผ้าแบบเออสมกับที่เขาเขียนว่า premium comfort จริงๆนะเป็นผ้าซิลๆลื่นๆนะครับแล้วก็คิดว่าล็อกข้อเท้าได้ดีแหละอ่านะครับ insole อ่า insole นี่นุ่มเลยนะครับหนาแล้วก็นุ่มตามสไตล์ของรองเท้า Nimbus อยู่แล้วนะครับหนาเป็นพิเศษนะ หนาแล้วก็นุ่มคืออีตัว Nimbus เนี่ยนอกจากโฟมหนาอะไรนุ่มแล้วเนี่ยสำคัญเลยก็คือตัว insole นุ่มด้วยนะโอเค ใส่กลับเข้าไปก่อน ฮึช อ้าว อ่าเสียเวลาเลย เพิ่ม speed ให้คลิปหน่อยแล้วกัน เคยเป็นไหมเด็กๆอ่ะ ไขน็อตไขน็อตหรือวิทยุหรือของเล่นหรืออะไรแล้วแบบ น็อตเหลือใส่กลับไม่ได้ มันแน่นเนี่ยเออมันมันหนานิดนึง โอเคเข้าทีแล้วโทษทีครับเสียเวลาตรงนี้ไปหลายวินาทีเอาล่ะดีไซน์อื่นๆก็ชอบเลยนะผมชอบเลยเพราะว่า ไม่รู้ดิผมมองว่า สัญลักษณ์ของ Asics นะครับเนี่ยมันมีพลังอะไรบางอย่างไม่รู้ผมอาจจะชอบมั้ง อาจจะชอบ Asics นะเพราะว่าใช้มาเยอะหลายรุ่นเลยตั้งแต่ที่บอกว่า Nimbus Nimbus เท่าไหร่วะยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ใช่ไหมใช้ตั้งแต่เอ่อ Asics Sky Sensor ที่เป็น Flat Racing น่ะ Nova Blast หนึ่ง Nova Blast สอง ไม่ได้ใช้ใช้ Nova Blast สามนะครับตัว Magic Speed อะไรคือแบบโอ้โหชอบเพราะว่าผมว่ามันเท่ เนาะลายสัญลักษณ์ของเขาอะเท่มากเลยนะครับแล้วก็ตรงข้างๆนี่ก็จะมีเขียนว่า Gel Nimbus นะครับมี pull tab เนาะมี pull tab คล้องมาให้นะครับแล้วก็บริเวณส้นเท้าก็จะมีเป็นวงกลม reflect นิดหนึ่งนะครับสัญลักษณ์ด้านข้างเลขยี่สิบห้านะครับบอกชื่อรุ่นนั่นเองโอเคนี่ก็เป็นภาพรวมของครึ่งบนนะครับหรือว่า upper ของเจ้าตัว Asics Gel Nimbus ยี่สิบห้า นั่นเองมาดูที่พระเอกของรองเท้าคู่นี้นะครับทุกคู่เลยนั่นก็คือเรื่องโฟม midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนั่นเองนะครับสำหรับพื้นโฟมชั้นกลางของ Asics Nimbus ยี่สิบห้า นะครับจะเป็นโฟม Flytefoam Blast Plus Eco นะครับ เอฟ เอฟ Blast Plus Eco อ่ะต้องต้องช้าๆหน่อยนะครับก็เป็นโฟมรุ่นใหม่นะครับที่พัฒนามาเพิ่มความนุ่มนะครับความนุ่มแล้วก็เขาบอกว่าเพิ่มปริมาณโฟมจากรุ่นเดิมในรุ่นยี่สิบสี่เนี่ยมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเจ้าตัว Nimbus ไปอะครับคือตระกูลก่อนหน้าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาจะโชว์เจลอะครับ เออจะโชว์จะเห็นว่าตรงเอาโซเนี่ยเอ้ยโทษครับตรง midsole เนี่ยจะมีเห็นเจลขึ้นมานะให้เห็นเลยว่าตรงนี้มีเจลนะครับแต่ว่าในรุ่น ยี่สิบห้า เนี่ยจะเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรจะเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นแผ่น pure gel นะครับอยู่ตรงส้นนี้เนาะเดี๋ยวผมหารูปขึ้นให้ดูเนาะเป็นแผ่น pure gel ก็คือช่วยซับแรงนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วในตระกูลเจลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเจล Nimbus เจล Kayano อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นจุดเด่นของ Asics เลยนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนแปลงเป็นตัวแผ่นเจลและนอกจากนี้นะครับสังเกตว่าบริเวณโฟมเนี่ยเขาจะมีการเจาะรูเล็กๆๆๆนะ ผมไม่รู้ว่าเจาะอะไรเป็นดีไซน์เฉยๆหรือเปล่าหรือว่ายังไงไม่รู้ว่าเออรอบๆตัวด้วยนะครับแล้วก็สำหรับ Stack Height นะครับของ Asics Gel Nimbus ยี่สิบห้า นะครับบริเวณส้นเท้านะครับจะมีความสูง สี่สิบเอ็ดจุดห้า มิลนะครับขณะที่ด้านหน้านะครับปลายเท้านะครับจะอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า นะครับ สี่สิบเอ็ดจุดห้า กับ สามสิบสามจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็นรองเท้า drop แปดนะครับ drop แปดก็เป็น drop แบบ เขาเรียกว่าอะไร drop ทั่วๆไปนะครับของรองเท้าวิ่งเลยที่ช่วยในการวิ่งการเดินต่างๆเนี่ยได้ง่ายนั่นเองนะครับซึ่งปรับเปลี่ยนความสูงมาจากรุ่นเดิมในรุ่น ยี่สิบสี่ นะครับถึงประมาณ สิบห้า มิลเลยนะคือเซนครึ่งเลยแล้วก็มาในส่วนของพื้น outsole นะครับ outsole เนี่ยถ้าไปดูรุ่นก่อนๆนะในตระกูล Nimbus อะถ้าเราเห็นนะครับหลังๆเนี่ยยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น pattern คล้ายๆเดิมอาจจะเปลี่ยนรูปแบบอะไรบ้างนะครับแต่ว่า pattern มันจะเดิมๆเลยเดี๋ยวผมลองขึ้นรูปให้ดูมันหน้าตาจะประมาณนี้นะครับแต่ขณะที่ตัว Nimbus ยี่สิบห้า เปลี่ยนไปเลยนะครับ คือตัวยางอ่ะยังใช้เป็นยางที่เรียกว่า A H A A H A R Plus นะครับเป็นยาง A H A Plus นะครับผมชอบเรียก A H A A H A นะก็มีความขึ้นชื่อลือชานะครับเรื่องความทนทานนะครับทนทานต่อการใช้งานทุกพื้นผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตยางมะตอยนะครับ ต่างๆทนหมดนะครับและที่สำคัญคือเจ้าตัวยางตัวเนี้ยแค่สัมผัสรูปก็รู้สึกว่าหนึบมือแล้วนะครับแล้วก็การวิ่งเรื่องการยึดเกาะพื้นท้องถนนต่างๆเนี่ยผมว่า แทบไม่ต่างกับ Asics Grip นะครับที่เป็นยางรุ่นท็อปของแบรนด์เลยนะครับเพราะฉะนั้นไว้ใจได้เรื่องความทนทานนั่นเองแล้วก็ ให้มาแปะมาในตำแหน่งที่จำเป็นเลยนะครับโอ้โหอันนี้ว้าวนิดนึงว้าวตรงที่ กว้างมากเออ นะตั้งแต่หน้าเท้ากลางเท้านี่คือกว้างมากเลยนะส้นเท้ากว้างเลยเพราะฉะนั้นจริงๆรองเท้าของ Asics ที่เป็นสาย support นะครับก็จะมีสองรุ่นหลักๆนะจะเป็น Gel Nimbus นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Kayano ซึ่งโดยปกตินะเขาจะแบ่งนะครับว่าตัว Nimbus เนี่ยจะเป็นรองเท้าที่แบบสำหรับคนเท้าปกตินะครับแต่ตัว Kayano จะเป็นรองเท้าสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนนะครับซึ่งมันจะมีตัวเสริมนะครับป้องกันการเท้าพลิกนั่นเองแต่รุ่นนี้ผมว่า เท้าล้มเท้าแบนน่าจะได้แหละ เดี๋ยวไปลอง on feet ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันหนามากแล้วก็ support มากเลยนะ on feet ก็ on feet เลยครับไป เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลองสวมใส่เจ้าตัว Asics Gel Nimbus ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ความรู้สึกก่อนเลยแน่นอนแหละ นุ่ม สบาย กระชับ มั่นคง แน่น แน่นคือหมายถึงว่าดูมั่นคงอะครับ ไม่ได้ว่าแน่นรัดโฟมแข็งอะไรอย่างนั้นนะ หมายถึงว่านุ่มแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่าง ถูกปกป้องด้วยรองเท้าคู่นี้นะ เออ นี่ยังไม่ได้วิ่งนะ ยังไม่ได้ลองวิ่งแบบจริงจังนะครับ แต่เอาเป็นว่าที่ผมบอกว่าถูกรู้สึกถูกปกป้องเนี่ยก็คือด้วยความกระชับของบริเวณตัวขยับหน่อย ของบริเวณตัว upper ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวลิ้นรองเท้าก็ที่ออกแบบเป็นตัวยืดๆได้เนี่ย มันช่วยรัดเพิ่มความกระชับล็อกเท้าเราได้ดีมากๆนะครับ ไอ้ตัวบริเวณ heel counter เนี่ย เรียกได้ว่าไม่กระดิกเลย ไม่ขยับเลยนะครับ ล็อกข้อเท้าได้ดีมากๆ แล้วก็ความมั่นคงหมายความว่าการยืนเนี่ย คืออย่างที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะ บริเวณตรงตรงเนี้ยเออ ตรงกลางเท้าอ่ะใหญ่กว้างมาก ผมเป็นคนเท้าล้มนิดๆ ไม่มีปัญหาอะไรเลย เต็มที่สบายมาก คือตอนจับน่ะ เวลา feeling ตอนจับโฟมอ่ะผมว่ามันก็ไม่ได้ดูนุ่มมากอะไรขนาดนั้นนะ หรือว่ากระทั่งตอนยืนนะครับอ่ะลองกดดู เออ ยืนเฉยๆก่อนก็ได้ <laughs> กดให้ดูนี่ เออ เป็นไง เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เออ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่านุ่มอะไรมากขนาดนั้นก่อนนะครับ แต่พอแค่ออกเดิน แค่ออกเดิน เวลาเดินเราจะลงส้นนึกออกไหมครับ นึกออกไหมไม่มีใครเดินอย่างงี้มั้ง เดินอย่างงี้ก็กวนตีน <laughs> โทษโทษครับหยาบ เดินอย่างงี้ก็คงคงไม่รอดอ่ะ เออ เอาเป็นว่าคนทั่วไปที่เดินเนี่ยก็จะลงเริ่มจากส้นใช่ไหมครับ ความรู้สึกของคู่นี้คือมันมันเป็นการแบบ ค่อยๆลงแบบแนบเท้าไปตั้งแต่ส้นกลางเท้าจนถึงปลายเท้าได้อย่าง smooth แล้วก็ support เท้าเรามากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น feeling ความรู้สึกแรกก็คือ ให้ความมั่นใจเลยว่า คุณวิ่งด้วยรองเท้าคู่นี้นะ ถ้าไม่ได้วิ่งด้วยความเร็วหรือว่า ระยะทางที่เกินกำลังของคุณนะ คุณจะไม่บาดเจ็บเพราะรองเท้าคู่นี้แน่นอน ใช้คำนี้เลยนะ ความรู้สึกประมาณนั้นเลย คุณจะแบบ ไม่รู้สึกว่ามันจะต้องเกิดอาการบาดเจ็บแน่นะครับ อันนี้เป็น feeling แรกเลยอ่ะย่ำโฟมให้ดูนิดนึง ดูตรงส้น โฟม เอฟ เอฟ Blast Plus Eco อ่ะเรียกให้เต็ม FlyteFoam Blast Plus Eco เนี่ย เป็นโฟมที่ผมว่าไม่ได้นุ่มยวบอ่ะ เออ ไม่ได้ถึงกับยวบนะครับ แต่เป็นความนุ่มมากนะ แล้วก็มีการคืนตัวได้ดีอะครับ คืนตัวได้ดี คือมันไม่ได้ยุบแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรเหยียบแล้วแบบจมลงไปก่อนค่อยคืนอ่ะอันนี้คือมันเหยียบแล้วมันเด้งกลับเลย เหยียบแล้วมันเหมือนแบบคลายตัวขึ้นมาเลยอะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเวลาไปวิ่งก็น่าจะ support แล้วก็ไม่ได้สูญเสียแรงมากนะครับถ้าไม่ได้วิ่งเร็วเพราะว่าเอาจริงๆอะรองเท้าคู่นี้มันก็เป็นรองเท้าเอาไว้ใช้ support cushioning อยู่แล้วนะครับคงไม่ได้มีใครใส่ซ้อมทำความเร็วอะไรเท่าไหร่นะโอเคเป็นใช้รองเท้าเป็น Daily Training Easy Run ชิลๆนะครับใครเอาไป speed บ้างอ้อ อาเยนโรบเบน ใครได้ดูข่าวไหมครับอาเยนโรบเบนที่ไปวิ่งมาราธอนอ่ะเออใส่ Nimbus ยี่สิบห้าเว้ยวิ่ง pace สี่ สี่กว่าเอออันนั้นโหดแต่ว่าเออเขานักกีฬาอาชีพนะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าอันนี้คือความรู้สึกแรกคือ นุ่มมั่นคง แน่นหนาปลอดภัยเออปลอดภัยนะให้ความรู้สึกปลอดภัยเลยนะครับแล้วก็ รองเท้าคู่นี้มีเออลืมพูดถึงเรื่องน้ำหนักเนาะน้ำหนักรองเท้าคู่นี้นะครับไซส์ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมก็ถ้าเทียบว่าเป็นรองเท้า support นะครับก็ถือว่า ปกติแล้วกันไม่ได้ว่าเบาแล้วก็ไม่ได้ว่าหนักจนเกินไปตัวยังไม่เจอตัวเลขสามนะครับยังไม่ถึงสามร้อยกรัมในไซส์มาตรฐานของผม เก้า ยู เอส นะครับก็ถือว่าโอเคปกตินะครับแต่ทีนี้คือเออนุ่มมากอะบอกเลย นุ่มมากเลยแต่ทีนี้ผมได้รีวิวแกะกล่องรุ่นหนึ่งไปนะครับนั่นก็คือ เนี่ยที่ผมแบบโอ้โหนุ่มนุ่มขนาดนั้น เอาไงดีอะรอ อี พี หน้าไหมหรือว่า ลองย่ำให้ดูก่อนแล้วกันนะลองพูดให้ฟังก่อนว่าเทียบกันสองรุ่นเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับ ลองเลย โอเค อ้าวเทียบกันแล้ว อืมเอาละสิ ขอเดินหน่อย ความมั่นคงผมว่า ไม่ต่างกันมากนะครับแต่ถ้าความรู้สึกผมนะผมแอบมีความรู้สึกว่าเจ้าตัว New Balance จะมั่นคงกว่าจะให้ดูยังไงดีวะ อาจจะเป็นท่าที่ประหลาดที่สุดในการรีวิวนะครับ อ่ะ ถอยมาหน่อยอ่ะลองดูบริเวณโอ้โหทุ่มทุนสร้าง ถือว่าเป็นการแพลงหน้าท้องไปในตัวนะครับ อ่าสังเกตว่าผมยังมองว่าเจ้าตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม เนี่ยบริเวณกลางเท้าก็ยังกว้างกว่านะครับกว้างกว่า Nimbus ยี่สิบห้า ตอนนี้หน้าท้องแข็งมากแล้วขอยืนต่อนะ เออมันทำให้ผมคิดว่าเจ้าตัว New Balance เนี่ยมั่นคงกว่านิดนึงแล้วกันแต่จริงๆก็ ไม่ได้แย่ทั้งคู่ Nimbus ก็ดีนะครับ แต่เอา feeling ก่อนการเดิน การเดินการลง ลงน้ำหนัก อ่ะ บอกไว้ก่อนว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม นุ่มกว่า นะครับ แต่นุ่มกว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีกว่านะครับคำว่านุ่มกว่าเนี่ย เดี๋ยวต้องลองวิ่งอีกทีก่อนแล้วค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวฝากติดตามดูคลิปด้วยคำว่านุ่มกว่าเนี่ยผมกลับมีความรู้สึกเบื้องต้นก่อนนะว่ามันยุบกว่า เสียแรงมากกว่านะครับ เพราะว่าตัว Nimbus เนี่ยตัวโฟม เอฟ เอฟ Blast Plus Eco เนี่ยมันมีความ เด้งคืนตัวมากกว่า Fresh Foam X นะ แต่ถ้าใครชอบนุ่มจ๋าสบายเท้าเลยเนี่ย นี่ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าถ้าเอาแบบนุ่มๆ เด้งๆนะครับ ตัวนี้ก็ดี นะแล้วก็หน้าเท้า หน้าเท้าพูดยากเพราะว่า Nimbus คู่นี้ผมได้มาเป็นหน้า D นะครับ หน้าปกตินะครับ ขณะที่ตัว New Balance มันเป็น สอง อี เพราะฉะนั้นน่ะ ก็คิดว่าไง สอง อี ก็สบายกว่าอยู่แล้วล่ะ เออ มันกว้างกว่านะครับ ความยาวปลายเท้าก็ New Balance เหลือเยอะกว่านิดนึง นะครับ ส่วนความกระชับล็อกข้อเท้านะ ตอนนี้ยังคิดว่าไม่ต่างกัน แต่เอาเป็นว่าถ้าเอานุ่มนะ เราพูดกันแค่นุ่มนะครับ ตัว New Balance นุ่มกว่านะ นุ่มกว่า แต่ว่าตัว Asics นะครับ จะให้ความรู้สึกว่า กระชับกว่านะครับ กระชับกว่า แล้วก็มีความเด้งดึงๆมากกว่า นั่นเองนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปอีกทีนะครับ ส่วนรีวิวเทียบ สอง คู่นี้เดี๋ยวขอเอาไปลองวิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้เท่เลยเนาะสีต่างกันด้วยหยินหยางเลยนะ ไปสรุปส่งท้ายคลิปกันนิดนึงครับ คือต้องต้องบอกงี้ครับสำหรับผมนะ ถ้าถ้าจะให้พูดนะครับ ก็คือมันถือว่าเป็นรองเท้า Best of the Year อีกคู่หนึ่งเลยนะ แต่ว่าก็ขอแยกประเภทแล้วกันเป็นรองเท้าสาย Support Cushioning ที่โอเคเลยอ่ะ เออ ดีเลย แต่ทีนี้คืออย่างที่บอกไปอะครับว่าตั้งใจนะว่าคู่นี้ต้องโดนให้ได้ แต่ไม่ได้โดนสักทีเพราะว่ามัวแต่แบบไปบ้ารองเท้าคาร์บอนอยู่เยอะนะ super shoe ต่างๆ ไปเล่นพวกนั้นอยู่นะครับ แต่ที่เอามารีวิววันนี้ตอนนี้นะ หลังจากเปิดตัวมาเกือบปีแล้วเนี่ย เพราะว่า นี่ไง เออ เพราะว่าผมดันมีตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม มา แล้วก็เจอเพื่อนๆ พี่ๆ ถามกันมาเยอะเลย เพราะฉะนั้น ผมว่าไอเนี่ยมันมวยถูกคู่จริงๆนะ ระหว่าง New Balance Fresh Foam X หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม กับ Asics Gel Nimbus ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาไปลองก่อน เอาไปลองวิ่ง Nimbus จริงจังก่อนนะครับ กับเนี่ยลองทั้งคู่ให้จริงจังก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังเปรียบเทียบให้ฟังกันโดยละเอียดเลยแล้วกันครับว่า สองคู่นี้ คุณจะเลือกคู่ไหนนะควรจะเลือกคู่ไหน หรือว่าใครเหมาะกับรองเท้าคู่ไหนมากกว่ากัน ฝากติดตามด้วยนะครับ แต่คงอีกสักพักนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมี อี พี สอง อันนี้ก่อน อี พี สอง อันนี้ก่อนนะ เป็นช่องหากินง่ายครับ โอเค ก็เอาเป็นว่าความรู้สึกของรองเท้า Gel Nimbus ผมว่าใครที่กำลังมองหารองเท้า support น่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวเรื่อง feeling ความรู้สึกของการใช้งานการวิ่งต่างๆ ขอเป็น อี พี สอง ลองวิ่งตลาดวายแล้วกัน วงเล็บเพิ่มนิดนึงนะครับ เป็นคลิปตลาดวายอีกคลิปหนึ่งแล้วกันใน อี พี สอง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีบ้างไม่ดีบ้างเร็วบ้างช้าบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ ไป Asics ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ อ๋อ ยกเว้น Magic Speed สอง เขียงหมูคู่นั้น